โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ไก่ กับบวบนะคะซุกินี่ อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมีขนม ปังกาตราโตก็คือขนมปังบดนะคะแล้วก็นี่ ต้นหอมซอยผักชีหอมแล้วก็กระเทียมหั่นละเอียดนะคะตัวนี้ก็พริกไทยเกลือ แล้วก็มีชีส สติเลตเตสำหรับทำเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็เป็นปาเมจาโนก็คือ ชีสปาเมจานนะคะสำหรับ บดใส่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาหั่นไก่ไว้ก่อนนะคะ ไก่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วก็ ขนาดกว้างให้เท่ากับ แผ่นของ บวบที่เราทำไว้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ บวบเราจะหั่นเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะ ใช้ไก่ทาบ ลงไปแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยชีสติด กระเทียมนิดหน่อยนะคะ แค่หอมๆค่ะ ก็ชีหอม พริกไทย เกลือนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพันค่ะ จะพันก็ได้หรือใช้อีก บวบอีกแผ่นประกบก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะออกประมาณนี้นะคะ ส่วนปังกาตราตัวเราจะใส่ทีหลังนะคะ
Buongiorno a tutti.
ชีขูดเนี่ยเราจะใส่ตอนนี้ก็ได้หรือว่าจะใส่ทีหลังก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบ
Immunitario si attiva anche, eh, attiva anche la parte protettiva della sua risposta. Tuttavia dobbiamo dire che nella maggior parte dei casi il, il, gli anticorpi non durano più di tre quattro mesi eh, e quindi questo significa che praticamente da, a partire dal quarto mese il titolo, cioè la concentrazione di anticorpi nel sangue è sempre più bassa.
เรียบร้อยค่ะ
In realtà eh, la risposta immunitaria è molto complessa e non richiede, cioè non è
คราวนี้ถ้าเสร็จแล้วให้เราใส่เกล็ดขนมปังนะคะ ลงไปตามพื้น ก็จับเรียงไปเลยค่ะ จับเรียงให้ได้ประมาณนี้นะคะ เรียงใส่ถาดเลย ขออนุญาตเรียง โอเค เสร็จแล้ว คราวนี้ให้ใช้ขนมปังเนี่ยโรยข้างบนนะคะ ใช้เกล็ดขนมปังโรยข้างบน สุดท้าย ให้ ใส่น้ำมันโรยไปข้างบนนะคะ
Che mi piace la cosa sarebbe eh, perché
ค่ะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ เสร็จแล้วเอาเข้าอบเลยค่ะ ใช้ไฟ แป๊บหนึ่ง ใช้ไฟสองร้อยนะคะ ไฟบนไฟล่าง แล้วก็ อบประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ โอเค คราวนี้ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะ